คลิปที่แล้วเซนได้เล่าว่า Valaya เป็นกลิ่น Love at First Sniff ของเซนใช่ไหมคะ วันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังว่าเป็นกลิ่นประมาณไหนค่ะ กลิ่นเปิดก็จะมีกลิ่น aldehyde white peach แล้วก็พวกตระกูล citrus นะคะ ซึ่งกลิ่นเนี่ยรวมกันก็จะเป็นออกมาประมาณว่า เป็นเหมือนผ้าที่เพิ่งซักใหม่แล้วก็เอาไปผึ่งแดด มีความอมหวาน อมเปรี้ยว ซึ่งมันจะไม่เปรี้ยว มันจะออกหวานหวานสะอาด ส่วนตัวเซียนนะคะ จะรู้สึกว่าเซียนจะได้กลิ่น Orange Blossom โผล่ออกมา ตั้งแต่ตอนแรกที่ฉีดเช่นกันค่ะ แม้จะเป็นอยู่ใน middle note ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ พวกกลิ่นตระกูล citrus ก็จะเริ่มหายไปค่ะ ก็จะมีพวกแบบกลิ่นของ Orange Blossom กับ White Floral เข้ามาแทน มีความ fruity เบาๆ แล้วก็เป็นกลิ่นที่ musky นิดๆ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นกลิ่นของ Orange Blossom กับกลิ่น Lily of the Valley ค่ะ ช่วง Middle Note นี้ก็จะให้กลิ่นแบบหอมๆ ละมุนละมุนโปร่งๆ เป็นระยะเวลานานเลยค่ะ พอเริ่ม die down นะคะ กลิ่น woody ก็จะเริ่มออกค่ะ แต่ว่าจะเป็นกลิ่นแบบ musky woody นะคะ ก็คือกลิ่นมัสเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกลิ่นแบบคนตัวหอมผิวหอม หรือแบบเวลาผิวโดนน้ำร้อนอะไรแบบเนี้ย อันนี้ส่วนตัวนะคะ แล้วก็มีความหวานหวาน ambery นิดนึงนิดเดียวเท่านั้น ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีกลิ่น woody ค่อยๆโผล่ออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆตามระยะเวลาที่ฉีดค่ะ เรื่องความติดทนนะคะเซนให้ 7-12 ชั่วโมงค่ะ จริงๆ มันติดทนมาก แบบถ้าสมมติว่าฉีดโดนผมอะไรเงี้ย ก็คืออีกวันหนึ่งก็ยังอยู่ หรือแบบจริงๆ บางทีอาบน้ำก็ยังอยู่ Valaya เนี่ยเป็นน้ำหอมที่ฉันชอบตั้งแต่ top note middle note ถึง base note นะคะ ก็คือหอมแบบหอมทุกช่วงอะหอมทุกระยะอะใครที่ชอบน้ำหอมสไตล์แบบ clean girl แบบกลิ่น fresh fresh clean clean อะไรแบบเนี้ยค่ะ แนะนำไปลองมากๆค่ะ เพื่อนๆเคยลอง Valaya กันหรือยังคะ ถ้าเคยลองแล้วอย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันนะ